สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผน B นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ BTC นะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ดู 1 ชั่วโมงมันดูสวยงามเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นฐานกันด้วยนะครับ ฐานเล็กๆนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เล่นสั้นกันอยู่นะครับ เพราะว่ายังไงในส่วนตัวของผมมองว่ามันจะลงยาวอยู่นะครับ อันนี้ถ้าใครดูนะครับ มันเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวของผมเนาะ ถ้าใครเชื่อหรืออะไรก็ตามใจนะครับ ก็ดูตามเป็นการถ้ามันผ่านแนวต้านสำคัญไม่ได้ ผมก็จะมองลงอยู่อย่างเดิมนะครับ นั่นแหละ ก็คือสายของผมก็คือเป็นสายเล่นสั้นไม่ได้ถือยาวไปแบบ ตลอดรอดฝั่งนะครับ ก็คือผมตัดกำไรกันทุกวันเนาะ ก็อย่างเช่นสาย short นะครับมันก่อนที่ลงคลิปนะแถว 45,500 นะครับ ก็คือมีการถัวขึ้นไปแถว 45,800 เราก็ตาม short ไปตาม step สาย short เนาะจะรู้เนาะ พอเราถัวขึ้นไปได้เราก็ได้กำไรแล้วตอนนี้ก็ประมาณโอ้โหเกือบ 1,000-2,000% เนาะที่การ short กันตามมาเนาะแต่ก็อย่าลืมปิดกันด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นกำไรทิพย์นะครับ อันนั้นเป็นสาย future นะครับ สาย future ใน Binance นะครับ ถ้าใครอยากสนใจมาเล่นทางสาย future นะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ผมอาจจะทำคลิปสอนหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มสอนขึ้นมาเล็กๆนะครับ ในการพูดคุยกันเกี่ยวกับสาย future เนาะ ส่วนสาย spot หรือว่าสายซื้อเก็บนะครับ เดี๋ยว ต้องรอดูอาการก่อนนะครับ เพราะว่าใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับจุดที่ลงมา 46,600 นะที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนนะก็ลงมาเป็นจุดแรกนะครับ จุดที่2นะครับก็คือ 40,000 ประมาณ 40,900 นะครับ จุดที่2นะครับเป็นจุดที่2ที่จะลงมานะครับ ในคืน2คืนนี้แหละ นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับ ก็โดนตามไปด้วยนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเหรียญบิตคอยน์ในช่วงสั้นๆนะครับ มีการเก็บของนะครับ น่าจะมีการขึ้นไปแถว 43,000แหละ 43,000 ต้นๆเนาะแถว 43,800 ได้นะ 43,400 นะครับ จะมีการขึ้นไปนะแล้วเดี๋ยวไปชนแนวต้านข้างบนก็คือแนวที่พากันไปดอยนะครับ ใครที่รับซื้อตามขึ้นไปไล่ขึ้นไปแถว 45,000 นะแถวเนี้ยจะมีการพากันไปดอยเยอะนะครับ จุดเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นจุดล่าสุดที่ทำให้การเก็บของครั้งนี้นะครับ ขึ้นไปไม่ไหวนะครับ ก็คือเป็นการลงนะครับ ลงนะครับ test retest ตรงนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าจุดตรงที่รับขึ้นไปนะครับน่าจะหมดแถวนี้แหละ <coughs> แล้วก็เทขายทำกำไรกันในระยะสั้นเนาะ และจุดรับต่อไปก็เป็นจุดรับเนี้ยนะครับ ที่จะลงมาก็คือแถว 40,800 นะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าดูจาก MA นะครับเนี่ย ตอนนี้ตัดมาจาก 37,000 เลยนะครับ ถ้าเกิดตัดกันลงก็น่าจะมีอาการลงเยอะแต่ช่วงสั้นๆนะครับ MA สั้นๆ MA เล็กเนี่ยนะกำลังจะตัดกันขึ้นก็ขึ้นได้หน่อยเดียวนะครับ ต้องรอดูว่าจะไปแถว 43,000 ได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะผ่านตรงจุดนี้ได้เปล่า ก็คือ เป้า short นะครับ ก็อยู่ในโซนสีแดงนะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไร ไม่แนะนำให้โดดเข้าแถวเส้นสีเหลืองนะ แถว 42,400 นะ short กับ long ยังเลือกทางกันอยู่เล็กๆสั้นๆนะอันนี้เป็นการเล่นสั้นนะครับ Short กับ long ยังเล่นทางกันอยู่ ส่วนสาย long นะครับ สาย long future นะครับ ก็ลองดูแถว 40,900 และ 41,600 นะครับเมื่อเช้าถ้าใครรับแถว 41,600 นะ ก็คือมันขึ้นไปได้ไม่มากพอนะ ก็แถวแถวเนี้ยวิ่งอยู่แถวแถวเนี้ยทำให้แบบดูจุกจิก ถ้าเกิด ยังไงก็นั่งทับมือรอแถว 40,800 ถ้าหลุดตรงเนี้ย ต้อง stop loss ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดแถว 40,800 นะครับ โอกาสที่เราจะลงลิฟต์ไปอันตรายมากนะครับ อันตรายมากนะครับ อันตรายมากเนาะ ส่วน เป้าใหญ่ ๆ เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกในทุกคลิปนะครับ ผมก็ยังรออยู่แถว 32,000 ต้นๆนะครับ ใครไม่รอก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ส่วนตัวลึกๆในใจผมยังมองว่าตราบใดที่บิตคอยน์ยังไม่ผ่าน 47,000 นะครับ ผมก็ยังไม่ปักใจว่ามันจะขึ้นไปในฐานข้างบนเนาะ ฐานข้างบนถ้ามันขึ้นไปเราไปหาจุดเข้าได้ตลอดนะครับสำหรับผมเรียกรถให้ตลอดนะครับ เป็นหัวหน้าวินแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวเรียกรถให้นะเรียกรถ short มาหลายรอบแล้วนะครับ ไม่เคยเรียกรถ long เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นดูใจร้ายนิดหน่อยนะแต่ก็หวังดีนะครับ ผมไม่ชี้เป้า long ให้ เพราะว่า ในโซนใหญ่ๆนะครับ ในโซนใหญ่ๆนะครับ แถว 47,000นะครับ เนี่ยแถว 47,000นะครับ และ 30,000เนี่ยเป้า 100%แถว 47,000เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอย่อนิดนึง ครับแถวเนี้ย ก็คือตอนเนี้ย ในโซนของ Bitcoin มันเกิน 39,000 ขึ้นไปนะ ผมไม่ชี้ long เลย และไม่ชี้เป้าเข้าด้วยนะครับ เข้าไปก็ดอยนะครับ เข้าไปก็ดอยจริงๆนะครับ แต่อาจจะได้ช่วงระยะสั้นก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนตัวนะ ก็ให้มันลงมาก่อนนะครับ ให้มันลงมาก่อนตราบใดที่ยังไม่ผ่าน 47,000 48,000 ขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยๆว่ากันเนาะ ค่อยว่ากัน ของผมจะเล่นเป็นจบรายวัน ชัดเจนกว่า ดีกว่าเรารอ1 2 3 เดือนก็ไม่เป็นไรนะ อาจจะ ลองมา1เดือนกว่า แล้วก็ ออกลองมาแถว 47,000เลยก็ดูเท่ดีนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์นะ มีเปอร์เซ็นต์เยอะแยะในการลองนะครับ แต่ถ้าใครเหงานะครับ เล่นทุกวันมันกว่านะครับ เรารู้จุดตลาดง่ายนะ เรารู้จุดตลาดค่อนข้างโคตรดีนะ แต่ดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ MA นะครับเนี่ย MA เล็กนะครับเพิ่ง ตัดลงนะครับ ส่วน MA ใหญ่ยังตัดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ รอเวลานะครับ ให้มันตัดลงเพื่อลงต่อนะครับ ส่วนตัวนะ แต่ถ้าสั้นๆอยากขึ้นก็ขึ้นไปนะ ชอบอยู่อยากขึ้นก็ขึ้นไปนะ เพราะว่าไปรอ short อีกเป้าหนึ่งเนาะที่บอกไว้นะครับ เป้าสีแดง นี่นะครับ เป้าสีแดงนะครับ ส่วน1ชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สาย long ก็อยากเสี่ยงก็ต้องอย่าลืม SL นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการเทลงมาที่ 41,600 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป้าตรงนี้ยังถือว่าหนาแน่นนะครับ หนาแน่นอยู่ อาจจะเป็นหนึ่งไม้ของสาย long ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งไม้ก็ได้นะครับ เนาะอาจจะเป็น1ไม้ก็ได้สำหรับ BTC นะครับในช่วงสั้นๆเราก็เล่นกันอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าด้วยทั้งข่าวอะไรสิ่งแวดล้อมนะครับก็ มันไปในทางบวกหรือไปในทางลบนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนกราฟนะครับผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับทำการบ้านมาให้นะครับอาจจะผิดถูกบ้างนะครับบางครั้งก็อาจจะมีผิดเยอะแยะมากมายนะครับก็อย่าโทษกันมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียง แนวทางที่ผมพามาฝากกันนะครับก็ สามารถติดตามผ่านช่องทางหลายๆช่องทางทางเพจก็มีนะเพจ Facebook นะครับก็จะโพสต์คลิปทุกวันอยู่ ส่วน ใต้คอมเมนต์ แท็กชื่อผมมาเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม LINE ด้วยไว้พูดคุยนะครับแล้วไว้ฟังสัญญาณเตือนจากผมนะครับก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นฟังสัญญาณเตือนจากผมเนาะว่า ขึ้นหรือลงขึ้นหรือลงเนี่ยมันจะเป็นนอกคลิปนะครับเพราะว่าบางครั้งคลิปเนี่ยพูดแล้วจบไปในรอบวันวันละครั้งเองนะ ส่วนถ้ารายละเอียดมากกว่านั้นนะครับถ้าผมมีเวลาผมลงในกลุ่มมากกว่านะครับ เนาะ ก็ลงมาพูดคุยกันนะครับพูดคุยกัน เรื่องราคาสามารถมาสอบถามได้นะครับว่าจะเอาเหรียญไหนนะครับบางเหรียญถ้าสมมติว่ามันเข้าเป้าผมก็จะทำคลิปให้ถ้ายังไม่เข้าเป้าก็ยังไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าผมจะหาจุดเก็บของให้นะครับเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับช่วงสั้นๆถ้าสรุปเลยก็ ตอนนี้นะครับสรุปเลยนะครับว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับผมมองว่าเดี๋ยวขึ้นนะครับขึ้นเพื่อลงต่อนะครับไม่ต้องดีใจอะไรมากนะครับส่วนใหญ่ก็ 43,000 นี่ก็ถือว่าขึ้นยากแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามาหลงแท่งเขียวนะแล้วโดดเข้ากลางคันนะครับอันนี้ผมรับผิดชอบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าที่ผมบอกว่าขึ้นเพื่อลงเนี่ยครับก็คือเป็นเป้าที่เขารอ short กันนั่นเองนะครับ ก็ short กับ long ก็เหมือนกันนะทำกำไรได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูเนาะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็จบกันเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ BTC ขอบคุณครับ